สอบกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาบอกข้อสอบให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อนะคะเพื่อให้คุณได้เข้าใจเกี่ยวเรื่องของการสอบนายหน้าว่ามันโคตรง่ายกันอย่างไรมาเรามาฟังกันเลยแต่วันนี้คำถามถูกคำถามง่ายมากลองดูกันนะว่าคุณจะตอบได้ไหมนะคะข้อใดหมายถึงผู้มีส่วนได้เสียในเหตุเอาประกันเฮ้ยมีส่วนได้เสียในเหตุเอาประกันนะคะก็เจ้าของทรัพย์สินมีไหมคะเจ้าของทรัพย์สินนี่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าเขาจะต้องมีส่วนได้เสียในทรัพย์สินนั้นเช่นกันในในการประกันภัยนะคะฉะนั้นกอไก่ถูกต้องไหมคะกอไก่ถูกต้องค่ะขอผู้ให้เช่าซื้อผู้ให้เช่าซื้อเป็นไหมคะผู้ให้เช่าซื้อก็เสมือนเป็นเจ้าของก็คือผู้ที่ครอบครองแต่ยังไม่ใช่เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นั่นเองฉะนั้นมีส่วนได้เสียไหมคะมีส่วนได้เสียด้วยเช่นกันค่ะข้อผู้ครอบครองทรัพย์ตามสัญญาเช่าซื้อตามสัญญาเช่าซื้อแสดงว่ามีส่วนได้เสียในทรัพย์เช่นกันงอถูกทุกข้อคุณลองคิดดูซิว่าคุณตอบข้อไหนคะถูกทุกข้อเลยมันจะต้องมีข้อหนึ่งข้อใดที่ถูก